สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ พามาชมนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ ชาวนาเพิ่นก็เริ่มหว่านกล้าแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกน้ำหง น้ำดีแล้วนะครับ เริ่มหว่านกล้าแล้วเด้อ เบิ่งครับพี่น้อง ด้านหลังบรรยากาศดีแฮงครับ บรรยากาศดีครับ ยามมื้อแลง ดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ นี่ครับ แดดร่มลมตกครับพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีเบิ่งเนี่ย ท้องฟ้าแจ่มใสมื้อนี้ ทางนั้นเพิ่นก็เริ่มหว่านข้าวแล้วครับ หว่านกล้า ต้นกล้าก็งอกขึ้นมาแล้วครับ เขียวชอุ่ม อันนี้สิเป็นทุ่งนาหลังโรงเรียนบ้านลิ้นฟ้านะครับ ตะเว็นก็กำลังสิตกดินนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีดี ท้องไร่ปลายนา กล้าเริ่มเขียวครับพี่น้อง น้ำดี น้ำหงดีอยู่เด้ปีนี้ ทางนั้นก็สิเป็นโรงเรียนบ้านลิ้นฟ้านะครับ นี่